เอาให้มันได้เด้อ สิต้อยบักม่วงไปฝากลูกสาวหล่าเพิ่น เอ้ย หน่วยหนึ่งอยู่ทางเทิง คันมันเอายากก็บ่ต้องเอา เออน่ะ
โอ้ย น้อยโพด
น้อยก็ต้อย คันบ่ต้อยก็บ่ต้องเอากลับมา เออ เอาไม้เขี่ยเอา คันบ่ลงไปลึกอะ เอาไม้ต้อยมาเอา บ่ฟูติ ฟูอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ฟู บ่ฟูก็มาโลดตุง เออ บ่แม่นอันต้นกล้ามันนั่นแน่นเนี่ย มันขึ้นบ่ได้ เอาตีนอันนั้นเนาะ เออ ตีนกล้วยไปทางกล้ายุ่มๆ ไปทางพุ้นน่ะ เออ ไปทางพุ้น แสดงว่าบ่ขึ้น มันขึ้นแล้ว